เตรียมเลยปลาขาวขึ้นมา
อ่าครับอันนี้ครับ มากๆครับดูครับ ไม้ที่ขนขึ้นมาดูครับ สุดยอดเอาวานวานอนุญาตให้วานก่อนเลย
เอาแล้วนี่เลยสดแล้ว
อ่า
ตึงแหอย่างนี้คนเห็นน้องไหม
โอ้ก็แกะเสือกออกเนี่ย สิบ่ลงน้ำบ่เย็น
ต้องอยู่
โพดไปดูสิห้าวเทิงๆอย่างเดียวโอ้ทิศเอาสุดบ่ทิศ อ่าอ่าอ่าเจ๊เจ๊จ้าจ้าจ้า ตอนนั้นร้อนแคบวันห้ายืนใส่กันพุทธิสีวิ่งของลงด้วยนี่ <laughs> เอาไปไทยวานแม่ ถ้าไทยเอาอยู่นี่แม่ ไม่ นี่ครับสี่คนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่าจะได้มากได้น้อยนะครับไปครับ
มือแรงมือแรงมือแรง
อ่า อ่า เออเอา ไปครับ
เอาเอากล้วยกล้วยกินน้ำนี่คือแล้วเหรออิ่มหมดเหรอกล้วยงัว
ว่าเกือบปากขีดมันนะพูดเสียดายดิ
หอม
นี่จะไม่สุดนี่เนี่ย
อ่าเบิ่งครับมีพี่น้องเอ้ยเนี่ยเต็มถ้วยเต็มตามเลยมื้อนี้
ปวดว่า ยิงปลา
โพลงไปโพลงไปแซ
มาสี่ไร่ครับมาสี่ไร่
่บ
<laughs> แซ่บบักคักเลยเอาเอาเข้าไป
มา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 
เออผู้ใดมากินมาเด้อมาเด้อ
แซ่บแซ่บ นะครับนะครับเด้อ
ของแซ่บบ้านๆมามามา
ปิ้งปลา
อืม
ปิ้งแหอยู่ห่วย
ปุ่นยังมียุ่มหนึ่งนั่นเห็นบนกูผู้เดียวนี่บ่เหรอ กูกินเป็นยาได้กูบอกให้ หมดนี่
กินยาปกันปากไข่เด้อ
หมดออกกันนะครับหมดออก
ปลูกที่ใส่นี่บักแตง แตงเอาเลยนี่ แตงฟังแตงกวา
แตงไทย
แตงไทย แตงซื้อของฮะ ฟึ่ง บู๊เสียงกัดแตงไหมมันจะแสบเลยวะ
ฟังเสียงฟังเสียง
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
อืม
นี่เขา
อืม แบบมัน อืม นี่เนี่ยแบบแสบนี่เหรอ
บ่เยอะ ลุก
ลุกลุก
ยิงโอ้โห ความหัวคิดบัม เหี่ยวเด้อ ไหล
อืมอ่า
แขนยาวๆแขนยาวๆ
มันเป็นปลาอย่างตัวเงาสิ
ไปต่อยเอา
ฮะ
ไปต่อย
อ๋อนั่นบ่
อืม
เออเออปลาสวยหน้าบ่
นี่แบบนี้
ปลาสวยห่วยบ่
ใส่ห่วย
โอ้ยว่าเว้ยบ่ได้ว่าปลาสวยเสียดอกคันนั้นสิ
ลาบมึงไง ลาบเหนียว อยากเพิ่งยัง
มื้อใดเฮาสิไปเล่นปลาไอ้แป้งเฮา
ไปเป็นไง
ฮึ
มันกำหอด ไปแป้งใส่
เมื่อนอนๆเนี่ยไปเมื่อเย็นเลยเถอะอู้
ห้วยแดงไต่
หึ
ห้วยแดงไต่
อ้วน ตะวันน้ำยังไงเนี่ย
หึ
มื่อหนึ่งเขาเชิญรถไปทางพายไปทางเหมือนกลาง มือแดงเถอะหนึ่ง
นี่ห้วยแดงบ่ค่อยนี่
ห่วยกวายนี่ละ
โอ้
ไปยังห่วยเลียงคุณ
ก้อยแหนบ
รู้เถอะท่านแล้วบ่
เจ้า
เดี๋ยวนี้
เจ้าเจ้าฟังเจ้ายังบ่เที่ยวทางที่อีแป้งก็มี มือมือข่อย ไปตึง
ใหญ่บุรตัวทั้งตัวเลยนะ
นึกเนาะ
ยำมี
อืมไปคงจม ขุนว่าหน่อยแต่ลูกอิ่มครับอยู่กลางป่าไหว
ว่าผู้ใด
หึ ว่าหน่อยสามตัว
มามามาครับมาครับไปแล้วครับเอาแค่นี้แหละ ก็มาดูความหมานวันนี้ครับ อยากจะโชว์อยากจะโชว์ครับนี่ครับความหมานของวันนี้ครับมีตัวใหญ่หนึ่งตัวครับ อุ้ย อืม ครับ ได้มาหนึ่งตัวครับตัวใหญ่นะครับวันนี้ <laughs> ความหมานของเราครับนี่ครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันเลยครับ กับวันนี้นะครับ <laughs> ความหมานที่สุดยอด อ่าได้เยอะกว่าทุกวันอยู่นะเนี่ยวันนี้นะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับ <laughs> ปลาช่อนได้สองตัวนะครับ <coughs> สองตัวสามตัวอยู่ครับปลาช่อนนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนะครับปลาช่อนอันนี้เป็นปลาบู ปลาบูนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นปลา ขาวนะครับ ปลาอีไทยนะครับ นี่ครับความหมานของวันนี้ โชว์ตัวใหญ่อย่างเดียว <laughs> ความใหญ่ของวันนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมานหมาน